อันนี้ดูวิธีการประกอบเต็นท์นะคะ ขนาด สองคูณสาม สองคูณสาม จะมีลักษณะเป็นสองจั่วนะคะ จะมีเหล็กตรงกลางสองอัน อันนี้คือให้ลูกค้าสลับด้านนะคะ แล้วเสียบลงไปรูตรงกลางของเต็นท์ แล้วก็ขยายเต็นท์ออกนะคะ เพื่อที่จะใส่ผ้านะคะ ขยายไม่ต้องตึงนะคะ ลูกค้าตอนนี้เราจะต้องเน้นที่จะเอาผ้าเข้าโครงเหล็กให้ได้ง่ายที่สุดนะคะ อันนี้น้องเขาตัวเล็กก็จะทำสองคนนะคะ ก็คือหามุมนะคะ หามุมสี่มุมเพื่อจะติดตีนตุ๊กแก ระหว่างเสาจะมีตีนตุ๊กแก แล้วก็ผ้าใบก็จะมีตีนตุ๊กแกให้นะคะ ใส่ให้เข้ามุมกันตามภาพที่น้องทำอยู่นะคะ ใส่รอบนอกให้ครบทุกจุดเลยโอเคค่ะ เมื่อลูกค้าใส่รอบนอกเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็เข้าไปด้านในเพื่อไปใส่จั่วนะคะ เอาผ้าใบให้ตรงกับจั่ว เวลาเราดันขึ้นนะคะ จะได้อยู่ตรงจั่วพอดี มันจะเป็นทรงเต็นท์พอดี อันนี้ขยายนะคะ พอขยายตึงแล้วนะคะ ลูกค้าก็ล็อกนะคะ มุมเต็นท์สี่มุม เหมือนน้องทำอย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นภาพที่ได้แบบนี้ แล้วก็สไลด์ขาขึ้นเลยนะคะ ปรับระดับความสูงได้ถึง สอง เมตรนะคะ ลูกค้า ปรับตามความต้องการของลูกค้าได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ